ทำงานพัฒนาระบบรถโดยสารประจำทางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อพัฒนาระบบรถโดยสารประจำทางให้ทันสมัยและจัดเส้นทางเดินรถให้เหมาะสมพร้อมกับเตรียมเสนอรายละเอียดจัดซื้อรถเมล์ใหม่กว่า สามพัน คันให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาหากได้รับความเห็นชอบผู้โดยสารจะได้ใช้รถเมล์ใหม่ภายใน หก เดือนค่ะ กระทรวงคมนาคมเสนอแผนฟื้นฟูองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในรายละเอียดโดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่าในแผนฟื้นฟูตั้งเป้าหมายให้ขสมก.จัดซื้อรถโดยสารใช้เชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติหรือ เอ็น จี วี ของขสมก.สามพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คันเป็นรถโดยสารธรรมดาจำนวน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า คันและรถโดยสารปรับอากาศจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คันวงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท นายชัชชาติระบุนะคะว่าแผนการจัดซื้อจะแยกสัญญาการซื้อตัวรถและสัญญาการซ่อมแซมดูแลออกจากกันโดยรถเมล์ใหม่นี้จะช่วยลดต้นทุนและหนี้สินเนื่องจากรถเมล์ที่มีอยู่เก่ามากและเสียบ่อยและรถเมล์ที่ใช้ เอ็น จี วี ต้นทุนจะถูกกว่าน้ำมันพร้อมกับย้ำว่าขั้นตอนการจัดซื้อโปร่งใสตรวจสอบได้ซึ่งหากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบจะสามารถนำรถเมล์ใหม่มาให้บริการได้ภายใน หก เดือน นอกจากนี้กระทรวงคมนาคมยังได้ตั้งคณะทำงานพัฒนาระบบรถโดยสารประจำทางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อพิจารณาหาแนวทางพัฒนาระบบรถโดยสารประจำทางให้ทันสมัยจัดสรรจำนวนรถและเส้นทางเดินรถให้เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน เบื้องต้นคณะทำงานจะนำมาตรการเสริมมาใช้ในการบริการรถโดยสารประจำทางอย่างเช่นการจัดช่องทางพิเศษสำหรับรถโดยสารประจำทางหรือว่าบัสเลนในช่วงเวลาเร่งด่วนเช้าและเย็นแล้วก็จะทบทวนเส้นทางเดินรถจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เส้นทางเพื่อลดการซ้ำซ้อนในการเดินทางของประชาชนนะคะรวมไปถึงส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการขนส่งสาธารณะมากขึ้นด้วยค่ะ
คณะ